นี่ครับนี่ครับ เดินเบานะครับ
เดินวนเลย
เดินเบานะครับ เปิดเปิด
เลย
เอาเลย
ค่อยๆเดินกันเลยไปก่อนนะเดินค่อยๆไม่กินลมก่อนอ่ะ
ให้หางมันยกนิดๆอ่ะ
ไปไปไป
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นเลยเอามาขึ้นดิ ขึ้นมาดิ ช้าๆหน่อยดิเร่งสูงไปเร่งมากไป
กินซ้าย พอละก่อนพอละก่อน กินซ้าย
ทีมซ้ายทีมขวา ทีมขวาอีก ป่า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  ได้อยู่ นิ่งละ หัวหนัก
อยู่กินซ้ายอยู่ พอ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 
นี่ทีมไหน ขวาไง
เยอะไปแล้ว
อย่าลืมนะว่ามีลมด้วย
หัวลอยไป เยี่ยมเลี้ยว
ก็อยู่แล้ว
อย่าลืมนะว่าลมแรง
มึงลองพุ่งเข้าหาลมตรงๆดิว่ามันจะเลี้ยวไหม บินเข้าหาลมตรงๆอ่ะ ไม่งั้นก็ต้อง rudder แหละคันนี้
ไปขวา
มึงต้อง rudder แล้วอ่ะ เอามันไปขวาหรือซ้าย ว่ามันดึงหัวเข้าซ้ายหรือเปล่า
เออมันดึงหัวเข้า
rudder แก้เลย ต้อง trim aileron ด้วยนะ trim ขวาดิ
เออก็ต้องมีคนขวา
trim rudder ขวา นิดเดียวมันยังเยอะ
มาขอดูอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ต้องมาแก้ aileron อีกเพราะว่ามันมีผลกับ aileron อยู่แล้ว trim rudder เอองั้นแก้ไอ aileron ซ้าย
หัวมันหักไปซ้ายนะ หัวมันหักไปซ้ายนะ
หัวมันไปซ้ายนะมึงต้อง
กลับมาดูดิเนี่ยปล่อยแล้วเนี่ย เห็นไหมมันไหลไปขวา
เดี๋ยวไม่ใช่ละเจ มึงต้องสวนลม มันถึงจะรู้จะดูออก หัวไปซ้าย มึงต้อง rudder ขวา
ก็หัวมันไปซ้าย
trim rudder ขวา เดี๋ยวมาแก้ aileron ทีหลัง เยอะอะดูแล้วอะ เนี่ยมาแก้ aileron อีก
ยังอ่ะ
aileron trim ซ้าย trim ให้รีบไวๆนะเดี๋ยวบินนาน
เอาหัวขึ้นไปก่อน ก็เนี่ยหัวมันไหลไปซ้ายนะ
มันใส่เครื่องมายังไงวะ
เกี่ยว มันหางหลังมันก็ปัดตามลมอยู่แล้ว
ไหนเอ็ดเฉยเลย
ใช่แล้วล่ะ
ขึ้นเนี่ย มันก็ อะไรอ่ะ มันก็กลับมันก็ตรงกว่าเดิมนะ
เออก็ตรงไงแต่มันวิ่งมันบินเหมือนไนเอทไง
มันมีเหมือนในเอ็ดก็แก้ดิ แก้ aileron เอาสิ
แล้วก็แก้ aileron อีกทีนึงอ่ะ
ถ้า aileron ไม่ได้แก้ rudder ต่อ
ตอนนี้เอียงอะไรถ้าว่าเนี่ย
มันไหลขวา
ไหลขวาก็เอียง trim ซ้ายไป โอเค อันเนี้ยมันหัวเข้าซ้ายก็ rudder ขวา
แต่เอ็ดถ้าแก้อย่างนี้ได้ไง
อันนี้ก็ trim rudder ขวาอีกทีหนึ่ง
ลองดูแนวตรงขออีกที ไหลอะไร
ยังไม่พอต้อง trim ซ้ายอีกหน่อยอ่ะ
พอแล้ว ไหวอื่นแล้วเวลาเยอะเกินไปแล้ว
น้ำมันน่าจะเหลือครึ่งอ่ะ
ลงเฉียง
เลี้ยวดีแล้ว
เฉียง ค่อยๆหย่อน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 ค่อยๆหย่อน
เร่งอีกเร่งอีก
เร่ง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  เออเออ up หน่อย up หน่อย up หน่อยเออ โอเคทิ้งลงลำทิ้งลงลำลงมาเลยอะ อะไรวะเหมือนทำไม